บัวเลียแลบโลด แม่ เพิ่งแม่คือกินเป็นตาแซ่บแต่
นี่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 ไปฝุ่นไปฝุ่นไปนอนอยู่ฝุ่นเร็ว
แม่เบิ่งมันเบิ่งหน้ามัน จะคว่ำเนี่ย หลับตาเพื่อเพื่อใส่
ไปฝุ่นไปฝุ่นมันกินว่าได้ไป
มันบ่แม่นของหมาเลียลิ้นแผลบๆกินบ่ได้อ้วน
กินว่าได้
มันเป็นกาแฟ นี่มากินนี่อ้วน
ไปนี่นี่
นี่นี่
นั่นไปกินไปเลียเบิ่งน่ะ
นี่ นี่
เลียเบิ่งมันเป็นจังได
เอ อแซ่บ
นั่นละ
เลียเบิ่งมันก็แซ่บนั่นตัว
มันสิยิ่งเมาเด้
มันมันหลับตาเพื่อๆใจ เอามาให้มันอีก
นี่ เย็น
โอ้ยเย้ย
สิได้ส่งนมให้กินหมด
มาเที่ยวเอาของเล่นมาให้น่ะนะกัดถิ่มเบิดเพิ่นเป็นบ่าวเที่ยอันนี้เพิ่นอยากกินน้ำแม่
เอาแบบมันเอาแบบอันยางนั่นแบบมันบ่มีใส่
เออ
พูดบ่อนบ่มีใส่
หลับตาเพื่อๆใส่แม่เพิ่น มึงเมากาแฟเหรอบอกบอกอ้วน กาแฟหรืออันลีน
เอ็นลิน
แขวมันงามงามมันกินแนวขัดแขวไป
เอ็นลิน พวด
อ้วนนะเอ้ย
เอ้า คือว่าเล่มให้มันเบิดนี่
ร้องยิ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 งวันนี้มัน
ฮะของเปี้ยงอะแท้เดี๋ยวนี้
นี่
อ้ายมึงให้กินแต่มึงละบ่กินให้แม่กินดอก
นี่ นี่อ้วน นี่ ซิมเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พี่แม่เลี้ยงเลยจึงสิลูกมึงเสียจักค่ะ
พุ่นน่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
คือบ่กินเลยมันเบิดละ อีหยังบ่เอาหยังมาไปอีหยัง
เอา กระดูกที่นี่ก็มักกินแต่กระดูก
พอแล้ว นี่ กินไม่ได้
ให้มันกินกระดูกบางทีแขวมันหักไปละแม่ข้างหนึ่งน่ะ
ตัวไหน
ตัวอีดำนี่
เอาเอานี่เอาเกี่ยงบ่กิน ซื้อมาเจียงมันจะค้ำให้ซื้อ
มันเผ็ด
บ่เผ็ดดอก กินโลด
พูนมันเผ็ดอีหลีแม่
กินโลด กินไปเบิดนั่นล่ะ
<laughs> มันเผ็ดบังแม่แม่บังแม่มันเผ็ด อ้วนมึงเผ็ดบ่อ้วน เผ็ดบ่ กินบ่ได้บ่เผ็ดบ่